สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลค่ะสำหรับวันนี้แอดมินไม่ได้มารีวิวการชงกาแฟนะคะ แต่ที่จะบอกคือกากกาแฟที่เราทานเหลือค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เพราะกากกาแฟมีประโยชน์อย่างมากสำหรับต้นไม้ของเราแล้วก็บอนสีค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นกาแฟสดค่ะ แต่ที่เห็นขวดเป็นกาแฟที่เราทานหมดแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาใส่กาแฟสดค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ หลังจากที่เราชงกาแฟเสร็จแล้วค่ะ เราก็เก็บกากกาแฟไว้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ หาภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เอามาใส่กากกาแฟที่เราเก็บไว้ แล้วก็นำไปตากแดดเพื่อให้กาแฟแห้งสนิทเลยนะคะ จะได้ไม่เกิดเชื้อราเวลาเราใช้กับต้นไม้ของเราค่ะ ตอนนี้แอดมินขยายพื้นที่จากหน้าบ้านมาเป็นชั้น2นะคะ นี่ค่ะจะให้ดูบรรยากาศนะคะสำหรับพื้นที่ปลูกต้นไม้ชั้น2ยังไม่เสร็จค่ะ แล้วก็เพิ่ง แบ่งบอนสีบางส่วนขึ้นมายังไม่เสร็จนะคะ เรามาดูส่วนผสมของสูตรนี้กันเลยค่ะ เริ่มแรกจากผงกาแฟที่เราตากไว้จนแห้งแล้วนะคะ สรรพคุณของกาแฟ มีมากมายค่ะ อย่างเช่น กาแฟจะมีกลิ่นแรง ช่วยป้องกันพวกแมลงและพวกมดได้ค่ะ และธาตุที่สำคัญ กากกาแฟจะมีธาตุไนโตรเจน ซึ่งจะช่วยเร่งบอนสีให้แตกใบ มีสีสดใส สวยงามค่ะ ส่วนผสมต่อไปจะเป็นผงชูรส ผงชูรสหรือสารที่เรียกว่าสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ และส่วนผสมที่ลืมไม่ได้เลยค่ะ คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ พร้อมกับน้ำนะคะ ปกติใช้น้ำ5 ลิตรค่ะ แต่สำหรับวันนี้จะใช้แค่3 ลิตรค่ะ เพราะจะใช้ ลดบอนสีบางส่วนเฉพาะชั้น2เท่านั้นค่ะ เริ่มจากใส่กากกาแฟลงไปค่ะจำนวน 1 ช้อนชาค่ะ พี่ FC และท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะคะสำหรับกากกาแฟที่เรายังไม่ผสมเนี่ยค่ะ เราสามารถเอาไปใส่ที่โคนต้นได้เลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปจะเป็นผงชูรส ผงชูรสจะช่วยให้บอนสีเราแตกกอ ใบสีสันสดสวยค่ะ ใส่จำนวน 1 ช้อนเช่นกันค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายคือเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยให้ต้นไม้เราเจริญเติบโต เพราะว่ามีวิตามิน B กระตุ้นให้เกิดการสร้างรากค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลกลูโคสจะช่วยดูดซึมอาหารทางใบได้ดีค่ะ คนให้เข้ากันนำไปรดบอนสีได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ FC และท่านผู้ชมรดที่โคนต้นได้เลยค่ะ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว กากกาแฟนอกจากที่จะทำเป็นสูตรผสมน้ำแล้ว เราสามารถที่จะเอามาโรยที่โคนต้นบอนสีได้เลยค่ะ อยากให้ดูค่ะ นารายณ์เรือนภพค่ะ แตกหน่อแล้วค่ะ รวมถึงสีสันของบอนสีที่เราใช้กากกาแฟโรยค่ะ สีสันเขาจะสดใสสวยงามมากค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสูตรของกากกาแฟของทางช่องคุณต้นไอทีจะช่วยให้พี่ๆปลูกบอนสีได้อย่างสวยงาม และก็มีความสุขในการปลูกบอนสีค่ะ ฝากพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ